สำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณีที่โลดเล่นในวงการบันเทิงมานาน และก็มีผลงานโดดเด่นหลากหลายด้าน จนมีชื่อเสียงโด่งดัง มีแฟนคลับทั้งประเทศหลงรัก และก็ติดตามเป็นจำนวนมาก ที่นอกจากความสวยความน่ารักและเก่งมากฝีมือแล้วนะคะ ยังนิสัยดีมากๆอีกด้วย แต่ล่าสุดสาวเบลล่าเผยสามข้อเสียของตัวเองที่ไม่เคยมีใครรู้ และรู้สึกว่าอยากจะปรับเปลี่ยน โดยสาวเบลล่าเผยผ่านรายการพลอยกับเบลทางช่อง YouTube บอกว่า เหมือนเป็นคนดีตลอดเวลา เป็นคนที่คึกคักมากเลย เหมือนตอนกลางคืนนอนไม่หลับ ทำงานใช้ชีวิตสมดุล ฉันอยากจะปรับสมดุลทุกอย่างให้มันพอดี ข้อที่สองคือเป็นข้อตกลงของสองคน ที่งานอะไรก็รับมาเลย เป็นคนเสียดายโอกาส ก็คืออยากทำให้หมด ให้เวลากับงานมากไปหน่อย ไม่ค่อยมีเวลาให้คนที่เรารัก ให้กับครอบครัว แล้วก็กับกิจกรรมที่เราชอบ ก็เลยเป็นเป้าหมายปีหน้าจะทำงานใช้ชีวิตสมดุล แต่ไม่ต้องห่วงไม่หายไปไหนแน่นอน เพราะว่าเป็นคนขี้เหงาเข้าใจบ้าง ข้อที่สามก็คือเป็นคนขี้เหงาเข้าใจบ้างสิ และนี่นะคะก็คือสามข้อเสียของเบลล่าที่อยากจะปรับเปลี่ยนนั่นเอง